สวัสดีค่ะ ก่อนเริ่มบทเรียนนะคะ มาทำความรู้จักกันสักนิดนะคะ หนึ่ง อภิรดาเบ็ญจฆรณีค่ะ ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ Customer Experience Management ที่ Dentsu นะคะทำนวัตกรรมธุรกิจเกี่ยวกับประสบการณ์ลูกค้าแล้วก็ข้อมูลด้วย แล้วก็ยังเป็นเจ้าของเพจ Creative Moon Day นะคะ ที่ช่วยปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ข้างในของทุกๆคนนะคะ เป็นนักการตลาดและที่ปรึกษาทางด้านนวัตกรรมธุรกิจนะคะ ให้กับสตาร์ทอัพผู้ประกอบการแล้วอยู่ใน Professional Network ของต่างประเทศด้วย เรียนจบสถิติมาค่ะ ก็ทำงานเกี่ยวกับ Data นะคะ ในช่วงแรกๆนะคะ มาตั้งทีม Data Mining นะคะ ที่ ดี แท็ก ซึ่งเป็นยุคบุกเบิกเลยทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นก็เป็น Pioneer มาตลอดเลย ได้ทำอะไรใหม่ๆ สม่ำเสมอนะคะ ที่จะนำพวกนวัตกรรมการตลาดมาใช้พัฒนาธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอ่อทำวางกลยุทธ์ทางด้านการตลาดนะคะ ทำแคมเปญให้กับลูกค้า Contextual Marketing ทำพวก Personalization Campaign ต่างๆ รวมถึงการที่คิดค้นร่วมกันกันกับทาง Telenor ในส่วนที่เป็นธุรกิจใหม่ Customer Data Platform ด้วยนะคะ และเข้าไปช่วยในธุรกิจประกันในส่วนที่เป็น Transformation นะคะ มากขึ้น จากประสบการณ์ที่ผ่านมามากกว่า สิบห้า ปีเนี่ย ค้นพบว่าในหลาย ๆ ฟังก์ชันเนี่ยก็ยังจำเป็นที่ต้องมีหัวใจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจขับเคลื่อนและประสบความสำเร็จ นั่นก็คือ Customer Experience ค่ะ ประสบการณ์ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ส่วนใดของธุรกิจเนี่ยท่านมีส่วนสร้างแล้วก็ส่วนทำลายได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกหน่วยงานสำคัญมากในการสร้าง Customer Experience ที่ดีนะคะ นึกถึงตอนที่อยู่ ดี แท็ก ค่ะ เป็นองค์กรที่ใช้ลูกค้าเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงเลยนะคะ เรามีการออกม็อบกันนะคะ อยู่สม่ำเสมอ มีการโปรโมทสินค้าและบริการเดินตลาดอยู่เป็นประจำนะคะ แต่ว่าแทนที่เราจะโปรโมทสินค้าอย่างเดียวค่ะ เรากลับไปค้นใจลูกค้าได้อีกด้วยนะคะ เราไปได้ลงไปพูดไปคุยกับลูกค้า เข้าอกเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึง pain point ถึงความต้องการของเขาในแต่ละพื้นที่ซึ่งไม่เหมือนกันเลย แล้วเราก็กลับมาคุยเพื่อแก้ปัญหา แล้วก็มีไอเดียใหม่ๆ มาถกเถียงกันนะคะ จนกระทั่งเกิดเป็น solution ที่ต่อยอด บาง solution เนี่ยก็สร้างสรรค์มากๆเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการถกเถียงกันของพวกเราเนี่ยจะอยู่พื้นฐานของลูกค้าที่เป็นศูนย์กลางอยู่แล้วนะคะ ชอบประโยคหนึ่งของเจฟเบโซสนะคะ อดีต ซี อี โอ Amazon บอกว่างานของเราก็คือการที่ทำให้ประสบการณ์ของลูกค้าดีขึ้นทีละเล็กละน้อยทุกๆวันนะคะ ดังนั้นเนี่ย Amazon จึงโตแบบก้าวกระโดดนะคะ เพราะว่าเขายึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างดี หลายๆ ครั้งเราก็เห็นธุรกิจหลายๆ ธุรกิจพังครืนลงไปเพราะประสบการณ์ลูกค้าเช่นกัน ดังนั้น Customer Experience จึงเป็นดาบสองคม แล้วก็เป็นเหรียญสองด้านที่เราต้องพัฒนากันอย่างยั่งยืนนะคะ ในยุคนี้มีคนพูดถึงเรื่อง Customer Experience มากขึ้น เพราะว่าเป็นกุญแจสำคัญจริงๆ ที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยฝ่าฟันไปท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้น เทคโนโลยีหรือว่าการตลาดเองก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งในคอร์สนี้แหละเราจะมาถ่ายทอดความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่มากกว่า สิบห้า ปีนะคะ ผ่าน framework ต่างๆ ที่อาจจะไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อนเลย แม้กระทั่งในหนังสือต่างประเทศ เพราะว่าเป็นการที่เราคิดค้นใหม่จากประสบการณ์จริงๆนะคะ ที่ให้ทุกท่านสามารถเริ่มออกแบบประสบการณ์ของลูกค้าให้กับธุรกิจตัวเองทำให้ธุรกิจตัวเองเติบโตได้อย่างยั่งยืนยิ่งขึ้นนะคะ